สวัสดีครับ สวัสดีครับ บริษัทมิตรแท้ ประกันภัยจำกัดมหาชน วันนี้ ผม apichit pakwapee นะครับ เลขที่อนุญาต 6202008078 วันนี้ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการรับประกันภัยประเภท 3 แผนมิตรแท้ทวีคูณ ซึ่งแผนของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 แผนก็คือแผนไม่มี PA หรือไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็แผน PA 50,000 แล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือแผน PA 100,000 โอเค เรามาดูการ รับประกันประเภท 3 เป็นที่ไม่มี PA ก่อนนะครับ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยก็คือเงื่อนไขการรับประกัน ก็คือ 1 รถยนต์นั่ง ใช้ในส่วนบุคคลรหัส 110 อันที่ 2 คือรถยนต์นั่ง ใช้เพื่อการพาณิชย์รหัส 120 อันที่ 3 ก็คือ รถยนต์โดยสาร ใช้ในส่วนบุคคลรหัส 210 อันที่ 4 รถ ปิกอัพบรรทุกไม่เกิน 4 ตัน นะครับ ก็ ถ้าเป็นประเภท3ทวีคูณเนี่ยก็คือไม่จำกัดอายุรถนะครับ ก็คือ จุดประสงค์ก็คือไม่รับ ประเภทรถโดยสารนะครับ รถรับส่งหรือรถโดยสารนั่นเอง โอเค เรามาดูความคุ้มครอง ความรับผิดชอบ ต่อความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยของบุคคลภายนอก อันนี้ต่อคนก็ 500,000 บาท อันนี้กฎหมายใหม่กำหนดมานะครับ แล้วก็ต่อครั้งไม่เกิน 10 ล้านบาท ความรับผิดชอบต่อความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคล ภายนอก ต่อครั้งก็คือ 1 ล้านบาท การประกันตัวผู้ขับขี่ นะครับ อันนี้ 100,000 บาท กรณีที่เป็นอาญานะครับ แล้วก็ ต่อไปเรามาดู นะครับ อัตราเบี้ยประกันภัย ที่ไม่รวมพรบนะครับ ก็คือรหัส 110 เนี่ยรถเก๋งส่วนบุคคล เบี้ยอยู่ที่ 2,299 บาท แล้วก็รหัส 320 หรือรถปิกอัพนะครับ ไม่เกิน 4 ตันเนี่ยก็คืออยู่ที่ 3,200 บาท อันนี้เป็นแผนที่ไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับ ต่อไปเรามาดูแผนที่เป็น แผนที่มีค่ารักษาพยาบาล 50,000 นะครับ ก็เงื่อนไขก็เหมือนกัน กับอันดับ หมายถึงว่าเงื่อนไขกับความคุ้มครองเงื่อนไขต่างๆ ก็คล้ายกันกับรถ ที่ไม่มี PA นะครับ ทีนี้ มันก็จะมีส่วนที่แตกต่างก็คืออย่างเช่น อุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจาก การใช้รถยนต์ที่เอาประกันภัย กรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพอันนี้นะครับ ต่อคนก็คือ 50,000 บาท แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลต่อคนก็ 50,000 บาทนะครับผม ส่วนเบี้ยประกันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ รหัส 10 เนี่ยรถเก๋งเนี่ยอยู่ที่ 2,600 บาท ส่วนรหัส 320 เนี่ยไม่เกิน 4 ตันเนี่ยอยู่ที่ 3,400 บาทนะครับ ในส่วนที่ เบี้ย รวมพรบก็รายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวก็ไปดูแผนต่อไปก็คือแผน PA 100,000 บาท อันนี้ก็คือ อุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจากการใช้รถผู้เอาประกันภัยนะครับก็คือกรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพเนี่ยก็คืออันนี้ 100,000 บาท สำหรับรถเก๋งเนี่ยไม่เกิน5ที่นั่งนะครับ แล้วก็รถยนต์ คันเอาประกันภัยกรณีที่เข้ารักษาพยาบาลนะครับ อันนี้ก็คือ 100,000 บาทรถปิกอัพไม่เกิน 300,000 บาทเอ้ยโทษทีครับรถปิกอัพไม่เกิน3ที่นั่งนะครับ โอเคเราก็มาดูเบี้ยนะครับรหัส110รถเก๋งส่วนบุคคลเนี่ยเบี้ยรวมภาษีก็คืออยู่ที่ 2,800 บาทแล้วก็รหัส320เนี่ย รถปิกอัพนะครับ อยู่ที่ 3,600 บาทโอเคนะครับถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ 0816523149 นะครับ apichit pakwapee สังกัด MT4/34 นะครับ มิตรแท้จริงใจเปิดเผย นะครับ ยินดีให้บริการ นะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ